เอาชุดเต็มมาให้ดูแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหวดนึ่งข้าวสำหรับคนที่อยาก camping ไม่ต้องการความพะรุงพะรัง อันนี้คือเล็กสุดนะคะ จะไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้คือสั่งทำพิเศษนี่นะคะ ใส่ข้าวได้ประมาณครึ่งกิโลนะคะตะมุตะมิน่ารักนะคะ ใครอยากซื้อเป็นชุดแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่จะมันจะไม่เป็นหม้อแบบนี้นะ มันจะหม้อแบบนี้นะคะ หม้อแบบนี้นะ ถ้าเบอร์สิบนะ นี่มันก็จะได้ไอ้ตัวนี้ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นเบอร์สิบนะคะ แล้วก็จะค่อยๆอธิบายไปนะคะ ใครมีแบบนี้สั่งได้ สั่งแค่หวดก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ใส่ข้าวได้ประมาณครึ่งกิโล แล้วก็อันนี้คือใส่หม้อเบอร์สิบสองอ่าหม้อตัวนี้ก็ไม่มีในตะกร้าค่ะ แต่จะเป็นหม้อแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าใครมีหม้อแบบนี้อยู่นะคะ ก็สามารถสั่งหวดรุ่นนี้ไปไปไปใส่ก็ได้ อันนี้คือสำหรับใส่หม้อเบอร์สิบสองมีในตะกร้าให้เลือกนะคะ คุณลูกค้าใส่ข้าวได้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะสำหรับสาย camping คนที่อยู่คนเดียวคนที่อยู่หอพัก สมาชิกในครอบครัวไม่เยอะหรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่ต้องการความพะรุงพะรัง แล้วอันนี้คือเป็นขนาดที่พอดีนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะ นี่นะคะ ใส่กับหม้อเบอร์สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อใส่กับหม้อเบอร์สิบสี่นะ นี่เห็นไหมสวยนะคะ แล้วก็จะได้อันนี้ไปด้วยนะคะ ในตะกร้ามีนะคะ มีซังมีทั้งสามไซส์เลยไซส์ของเอ่อหม้อเบอร์สิบเบอร์สิบสองแล้วก็เบอร์สิบสี่นะคะ หม้อนี้ก็คือก็คือสามารถต้มยำตำแกงได้ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู อันนี้ไปได้เตาแก๊สเก่ามากนะคะ พี่น้องนะ ใครมีเตาแก๊สแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะใช้เกี่ยวกับเตาเตาปิกนิกนะคะ แล้วก็มันจะเป็นแก๊สกระป๋องนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่คนเดียวหรือว่า camping ก็สามารถทำแบบนี้ได้ เห็นไหมจึ๊บเห็นไหมคะพี่น้อง นี่ นี่นะคะ แล้วก็จุดแก๊สนะคะ นี่นะคะ กินได้หลายคนนะคะ แบบนี้นึ่งได้สองกิโลเด้อนะคะ แล้วก็ต่อมาตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะนะคะ ใครที่มีหม้อแบบนี้หรือว่าแก้วหูแบบนี้ก็สามารถที่จะซื้อแค่หวดก็ได้นะคะ ตัวนี้จะไม่เยอะนะคะ น้องคนนี้จะไม่เยอะนี่น้องคนนี้เตาแก๊สเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าไปซ่าเตาแก๊สเด้อนะคะเอามาให้ดูเฉยๆนี่นะคะ อันนี้คือสามารถต้มไข่ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มยำทำแกงได้ แต่ว่าถ้าใครมีหม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบว่ามีฝาปิดแบบนี้ก็ซื้อแต่หวดก็ได้นะคะ มีสามรุ่นนะคะ ตะกร้านี้เอามาให้ทุกคนดูนะคะ เป็นแบบนี้เลย ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ อันนี้คือแม่ค้าทำเองนะ แม่ค้าทำเองแล้วก็ก็คือเราคิดว่าไม่มีใครทำให้เราก็เลยทำเองนะคะ แม่ค้าทำให้อาจจะไม่ได้เยอะ เพราะว่าเพราะว่ามันมีจำนวนน้อยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็อาจจะได้คนให้คนอื่นเขาทำให้นะคะ จ้างคนอื่นซื้อคนอื่นมาขายอะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็คือแม่ค้าทำเองหมดเลยนะ โอเคค่ะ